จังหวัดแพร่จัดยิ่งใหญ่อลังการ งานมหกรรมวัฒนธรรมชาติพันธุ์ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ชาวแพร่ร่วมใจฟ้อนบูชาองค์พระธาตุช่อแฮ หนึ่งพันแปดร้อย คน เพื่อสมโภชองค์พระบรมธาตุช่อแฮ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที จังหวัดแพร่ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่และวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ได้จัดมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่น วิถีไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ม่วนเอ็กม่วนใจเที่ยวไทยเมืองเหนือ งามเหลือชาติพันธุ์ นมัสการพระธาตุช่อแฮ ซึ่งมีจังหวัดภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัด ได้มาร่วมออกร้านณวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ภาคเช้า เป็นพิธีสมโภชพระบรมธาตุช่อแฮ และพิธีสมโภชพระอารามหลวง ครบ สิบหก ปี สืบเนื่องจากวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ได้ทำการบูรณะองค์พระธาตุพระบรมธาตุช่อแฮ เสร็จสมบูรณ์ โดยมีพระราชปริยาภรณ์ เจ้าคณะเขตทวีวัฒนา เจ้าวาดวัดอมรคีรี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีสมโภชพระบรมธาตุช่อแฮและพิธีสมโภชพระอารามหลวง ภาคบ่ายเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นกระบวนแห่รวมพลคนปีขาน นมัสการพระธาตุช่อแฮและสีสันชาติพันธุ์ มหัศจรรย์เมืองเหนือ ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาจากขบวนแห่สักการะและอัตลักษณ์ประจำอำเภอแปดอำเภอ เพื่อสมโภชองค์พระธาตุช่อแฮ โดยมีนายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดงาน นางยุพา ทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวรายงาน และมีการแสดงชุดยนต์ศิลป์ถิ่นเมืองเหนือ จากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย และฟ้อนบูชาองค์พระธาตุช่อแฮ โดยกลุ่มสตรี นักเรียน นักศึกษา จังหวัดแพร่ จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย คน นายสมหวัง พ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวว่า การจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่น วิถีไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ม่วนเอ็กม่วนใจเที่ยวไทยเมืองเหนือ งามเหลือชาติพันธุ์ นมัสการพระธาตุช่อแฮระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้ อยหกสิบห้า ณ วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและน้อมนำพระราชปณิธานมาขับเคลื่อนในการสืบสานรักษาและต่อยอดงานศิลปวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่อย่างยั่งยืน อีกทั้งเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและฟื้นฟูการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมโดยเฉพาะการฟื้นฟูเยียวยาสร้างขวัญสร้างกำลังใจให้กับศิลปินพื้นบ้านประชาชนชุมชนเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ส่งเสริมสนับสนุนภูมิปัญญาพื้นบ้านให้มีพื้นที่ในการนำเสนอคุณค่าของงานศิลปวัฒนธรรมของไทย สร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมรวมทั้งเพิ่มบทบาทของหน่วยงานทางวัฒนธรรมในพื้นที่ในการเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรมของชาติ และท้องถิ่น ให้เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวางรวมถึงเสริม ฐานรากวัฒนธรรมให้เกิดความ เข้มแข็งยกระดับมหกรรมวัฒนธรรมท้องถิ่นให้เป็นระดับชาติ สิบเอกหญิงกรวรรณ สุมมาศ วัฒนธรรมจังหวัดแพร่กล่าวเพิ่มเติมว่า หลังจากสถานการณ์ได้คลี่คลายลงจึงเห็นควรให้มีการจัดกิจกรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ได้แก่ ไทยยวนกะเหรี่ยงไทยใหญ่ไทยลื้อไทยพวนม้ง มลาบลีอาข่าและอึมปี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดแพร่ เพื่อให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดและเป็นการส่งเสริมให้กลุ่มชาติพันธุ์และประชาชนในจังหวัดแพร่ ได้นำทุนของกลุ่มชาติพันธุ์เช่นวิถีชีวิตวัฒนธรรม ประเพณีผลิตภัณฑ์ชุมชนของกลุ่มชาติพันธุ์มาสร้างมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจ นอกจากจะมีขบวนแห่สวยงามแล้วยังมีการสร้างสรรค์ภูมิปัญญาจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดี งานคราฟฝีมือชนเผ่าและอาหารพื้นถิ่น การออกร้านค้าผลิตภัณฑ์ของพี่น้องเก้ากลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่จังหวัดแพร่การจำหน่ายสินค้าทำมืองานหัตถกรรมของชาติพันธุ์การจัดนิทรรศการอัตลักษณ์บ้านกลุ่มชาติพันธุ์จำลองแสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเก้ากลุ่มชาติพันธุ์ ร่วมสัมผัสกับประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อภูมิปัญญาของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ลิ้มรสอาหารของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ภายในโซนบ้านกลุ่มชาติพันธุ์จำลองมีการละเล่นงานประเพณีจำลองการจำหน่ายและสาธิตภูมิปัญญาอาหารสับเปลี่ยนกันในแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ให้มีความตื่นเต้นและนำความประทับใจ งานจะมีไปถึง วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระโกศัย เจติยาลักษณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจริญพรว่านอกจากนี้ทางวัดยังได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นักวะคหายุสมธรรม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พระอุโบสถ วัดพระธาตุช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ โดยมีพระพรหมโมลี กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้รักษาการแทนเจ้าวาด เจ้าคณะใหญ่ หนเหนือ เจ้าคณะภาคห้า ประธานฝ่ายสงฆ์ นายสมหวัง พ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และมีพิธีบายศรี ทูลพระขวัญ ปัดเคราะห์ตามประเพณีล้านนา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทาน น้ำ สงฆ์และผ้าไตร เนื่องในพิธีถวายน้ำสงฆ์และผ้าไตร พระราชทานพระบรมธาตุช่อแฮ ครบรอบ สิบหก ปี พระอารามหลวง นับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดแพร่ ราเชน โชติถนอมกิจ ภาพข่าว ณรงค์ พัดขำ นิว ยี่สิบสี่ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน